เอายางงามพี่น้อง
เฮ้ยดอกเป็นดอกขาเป็นขาคือเก่าพี่
เกิดไม่นี่อวบดีได้เห็ดตัวนี้
แมน
เอาสวัสดีครับทักทายกันย่ำเสาร์พี่น้องพอกันมือแรกของเดือนไอ้พฤษภาคมพี่น้องปีหกหกเขาปลาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้องหมายถึงมาเมื่อนี้มาปลาหนองเมกเด้อพี่น้องมาลองเบิ่งว่าสิเฮ็ดสิเกิดบ่ ตุนน้ำกันพี่น้องก็ทักทายทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศมาลุ้นรอหาเฮ็ดน้ำกันพี่น้องเฮ็ดรอบแรกของปีละพี่น้องมาสาแน่เฮ็ดปีนี้เพราะว่าฝนมาสาไปลุ้นน้ำกันพี่น้องอ่ะเดินทางกับป่าสายในเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยพากันไปหาไต่แมงจักจันอยู่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยเดินทางเขาหอดป่าสายในจักหน่อยหนึงเขาป่าหาอยู่หากินหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องมาลุ้นน้ำกันเดินทางกะยายเกดคนเดิมคือเก่าล่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะมันรุนน้ำคนส่องป่ากับยายเกดด้วยจ้ะวันนี้มาให้เฮ็ดผงแดงซี่คือเก่าจ้ะ
อ่ะแดงสีแดงหน่อยคือเก่าล่ะพี่น้องเป็นเห็ดต้นฤดูกาลเนาะ
แม่นจ้ะตามดอกแรกแหกมันโอ้ยหัวเพิ่น
อืมหัวรุดเร็วเร็ว
แม่นจ้ะนี่อีกพี่น้องโอ้งามตัวเราเป็นเหลี่ยม
อืมเกิดใหม่ตอนนี้กำลังเกิดทีละนี่
แม่น
อ๋อก็สิเกิดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องพวกเผิงแดงซี่แดงหน่อยเห็ดอื่นๆก็สิตามมาเรื่อยล่ะพี่น้องเพราะว่าฝนเริ่มมาล่ะดินก็เริ่มซุ่มเต็มที่แน่ล่ะพี่น้องอีกดอกนึงพี่น้อง
เนาะออกบ้านหลายเนาะ
อืมสองสามมื้อผ่านมานี่พากันเก็บอยู่ป่าบัดสังหอมพุ่นล่ะพี่น้องมื้อนี้เปลี่ยนมาหมายป่าหนองเมกพี่น้องก็เริ่มเห็นอยู่แต่บ่ทันหลายเป็นเหงาเลยตัวนี้พี่น้อง
เอ้ยตัวนี้แฝดเนาะ
อืมเขาจอบเขาก่อนเนาะ
<laughs> เขาเจ้าเขาก่อนพี่น้อง
เนาะเขาก็อยากคือกันล่ะกับเฮาขึ้นไม้พี่น้องดอกงามๆเลย
ออกใหม่เด้อพี่น้อง ป้าน้องเมกออกใหม่เนาะ
อืมดอกงามอยู่พี่น้อง
กันแบบนี้เห็นเร็วอยู่
อืม เฮ็ดปลาน้องเมฆกับดอกงามคือกันเด้อพี่น้องนะปลาน้องเมฆกำลังขึ้นเด้อพี่น้อง
เป็นหมูเลยเนาะพี่เหลี่ยม
อืมเป็นหมู่เลยเบิ่งแน่พุ่น
โอ้ยพุ่น
เป็นแดงๆอยู่พุ่น
ตา
นั่นดอกงามขางามซ้ำพี่น้องเนาะ
พี่น้อง อุ้ยตายตายมันนี้ก็มาเป็นตาหักเถอะ
ดอนกกสะแบงพี่น้องบอกไม้เลยล่ะ
นี่ <laughs>
<laughs> มึงแน่พุ่น
ปุ่นแมนเบิร์ดสิยังวะ
เอา
อุ้ยเขาทาอยู่เนาะ
อืม
ดอกพอดีงามเลย
ป่านนี้เขามาน้ำกลนเขาเด้อพี่น้องนี่
แมนจ้า
มีรถปิกอัพมาจอดก่อนสองสามคัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเยี่ยมแป๊บนึง ไปว่าก็เห็น
ไหนล่ะ
แถวนี้มีบ่
บ่
บ่
แนมเห็นแต่ทางนั้นหลายแห่ง
พี่ <laughs>
กล่องที่ไปพี่ได้
กล่องที่มาพี่เนาะ
เออ โหด
งามอุ้ย ดอกหน่อยมันเอาไว้แล้วพ่อใหญ่เหลี่ยม อื่นมาเอาเนาะ
อืมมือค่อยมาเอาโป๊กไว้
อืม เฮ็ดเท่าแล้วนี่
โอ้ยสะอ่อนขามันพี่น้อง
อุ้ย
เอาขามเด้อบาดนี้
ขามได้บ่
อืมมันบัง อืม
พี่อีก
อีกดอกนึง เอาขอ
พี่ทั้งพี่กันพี่
เอาถอยก่อน
พี่อีกพี่เหลี่ยม
แน่
อุ้ย เขาทาอยู่พี่น้องมึงเนี่ยพี่
โอ้ยเห็ดมันกำลังขึ้นพี่น้องนะ
นี่กำลังเกิด
ถือว่าเกิดคักอยู่เด้นั่น
เขาทาเนาะ
ไม่เป็นแดงๆอยู่พี่
พอหมู่หนึ่งไป
อืม
มวนมวนมวน
เขาท่าแล้วเขาท่าแล้ว
เอามีแต่ดอกงามๆ
โอ้ มีแต่จุ่มงามๆพี่
เอ๊ะ
แม่ทั้งหัว
แพ้ครูจ้า
อู้เดี๋ยวจะตามตาได้พี่น้องดอกงามแฮงเป็นตะแกรงหวานแฮง้
อุ ยเนาะ
อุ้ย
เกิดใหม่เด้อ
งามกว่าปลาสังหอมเด้อพี่น้องบ้านนี่
หุ่นจุ่มหนึ่งพะเนี่ยเลี้ยมเอาพี่ก่อน
ไหนล่ะโอ้พี่เด้พี่เด้
เด้
เอาเป็นเม็ดขึ้นไหมพี่น้อง
อุ้ยขา มักแตะขาเพิ่นเนาะ
อืมเห็ดดอกนี่ดอกงามขางาม ดอกหัวพี่เป็นแดงๆอยู่บ้านนี่
แม่ พี่
อุ้ยแม่นเบิดตัวนั้น
วิ แม่นเบิดยังวะ
พี่ เอาถอดเอาเลย
เดี๋ยวเด้อยังมันสิถือกันตัวหน่อยมันโอ้ถือแล้ว
พี่
เอา มึงเนี่ยพะเนี่ยเลี้ยม
อืมสองผมตัวนะ
สองจ้า
ไหนล่ะ
คุณอีกคุณ
พี่เด้ เอา
อุ้ยมืออื่นพอดีเนาะ
อืม
มาเด้อไผสิมา เอฟ ซี พี่น้อง พี่
ส่วนเรื่องที่มันกับมันไผมันมันล่ะพี่น้องไปหาพ่อผมมันกับมัน
มันมัน นี่เบิ่งเนี่ย
โอ้น่ะขึ้นไหม
ขึ้นไหมจ้า
เออของกันแซวคือกันตัวนี้ พี่น้อง
เสียงคนกับขนาดเอาพุ่นจุ่มหนึง
อืมคนหลายคือกัน
เห็นบ่
ไหนล่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มเกิดเขาเจ้ากระหูคือกันเนาะ
สี่สองหนึ่งก็ละ
อืม
เห็นบ่
จุดเกิดใหม่
จุ่มขึ้นไหมจ้ะ
อืม
นี่ดอกนึง
มันเริ่มสิโพไปตองมืออื่นพุ่นละพี่น้อง
ปาดไปยี่เดียมมึงนี่นี่
อืมเป็นเสือมันเต็มอยู่
มันเก็บพอได้ เอาอีกคนนะ
เอาเลย
มีหอยหลายอยู่มันพันหนึ่ง
โยมกำลังขึ้นใหม่
แมนจ้า
ดอกนึงงามๆอีกพี่น้อง
เห็ดเนาะ
อืม
ปูนขา
เกิดแล้วพี่น้องปลาน้องเมกผึ่งแดงซี่แดงหน่อยเกิดแล้ว เอายางงามพี่น้อง
เฮ้ยดอกเป็นดอกขาเป็นขาคือเก่า พี่
เกิดไม่นี่อวบดีได้เห็ดตัวนี้
แมน
พอกันแล้วก็เอาเด้อพี่น้อง
เอาละเนาะกันได้พ่อเพิ่นแล้ว
อืม ปูนดอกนึง
เนาะ
เอาก็สิไล่เกิดไปเรื่อยๆทุกป่าล่ะพี่น้อง
มึงแน่ขา
อุ้ยขางามแม่ง
แม่นบ่นี่เว้ย
เฮ้ยแม่นี่ลีตัวนั้น
เห็นใบตองมันอันนี้ขึ้นเนาะ
อืม
โอ้ยคันได้รุ่นนี้เนาะพญาเหลี่ยม
ในรุ่นนี้สิมันเร็วอยู่ ใส่ใบตอง
มักได้รุ่นนี้
อืม
รุ่นผู้เก็บ
กำลังบานเนาะ
แม่นจ้า
มาท่านเถาซ้ำผูเก็บดอก เอา
อุ้ยแพ็ก
อีกสองดอกยางงาม
ปวดเนาะ
เฮ้ยอีกจุ่มหนึงพี่น้อง
อุ้ย
จุ่มที่สวยเลย
สิเต็มตาง่ายบ่ล่ะพญาเหลี่ยม
หมดแล้วเห็ด เห็ดรุ่นนี่ก็เตรียมตานี่คากเติบเด้อพี่น้องก็สิเริ่มมีเรื่อยๆเกิดเรื่อยๆทุกเห็ดล่ะพี่น้อง เพราะว่าเริ่มเข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้ว วันนี้ก็หนึ่งพฤษภาแล้วพี่น้อง พ่อบ่
เนาะ
อย่างสวย
ปาดขาพญาเหลี่ยมมึงเนี่ย
อุ้ยอันตันเลยเนาะ
อุ้ยเนาะพญาเหลี่ยม
อุ้ยแต่ละดอก
แม่น
เฮ็ดเกิดใหม่กำลังงามพี่น้อง
บ่มีบานเลย
อืมแต่บ่มีเฮ็ดดอกบานอีกบ่จะเกต
โอ้ยอีกสองดอกงาม เนาะ
อุ้ยมีแต่ดอกงามๆเด้อพี่น้องเฮ็ด
พูนพี่อีก
แต่ว่าโทษที่บ่เต็มตาง่าย
โอ้ยหัวหลุด
หัวรุดต่ำ
ทางมันขาใหญ่อยู่
กินขาดอก
พี่
โหด
นั่นคือหมู่บ้านที่เต็มตาเร็วเนาะ
อืมเมื่อวานดอกใหญ่ได้ป่าสังหอมเกิดมาหลายเมื่อ นี่กำลังเริ่มเกิดเมื่อวานนี่แหละพี่น้องนี่เขาเจ้าเริ่มได้เมื่อวาน พายายเกตมาไต่เอากลางคืนอยู่
<laughs>
อย่างที่พ่อให้ เอฟ ซี พี่น้องทักไลน์แห้งยายเกตเลย
ย่านอยู่เนาะ
บอกกันกับ เอฟ ซี แล้วบาทนี่ มันบ่ละพี่น้อง
หมานกับหมาน
พักกันอยู่ไสเนาะครับ
หัวหรือคนไหล
<laughs>
มาสวงพิเศษพุ่นล่ะ
โอ้ยอยู่นะสว่าง
เออ
อยู่หน้าสวง
ไปเลยบัดนี้
อืม
เห็นกล่องไปเลย
ถามบะถามบ้านแล้วว่าไปเลยเนาะ งามพี่น้องเพิ่งขมเนาะ
แม่นจ้าเพิ่งกลมขลายจ้า
เพิ่งขมคาไล่หรือว่าเพิ่งไว้ล่ะพี่น้อง
ผมอำลำ
อืมขมอำลำ
พี่แกงเมื่อวานเต็มหมอวุ้ยแสบขนาดได้เมื่อวาน
อืม สดหอนๆเนาะ
เอ้ย
นะเขาทาอยู่เมื่อวานนี่ มันกำลังเริ่มเกิดบ่ทันมีดอกบานเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
มันเป็นดอกขึ้นใหม่พี่น้องบ่ทันใหญ่ปานใด
แม่นจ้ะ คนทางมันจูมบักงาม
ใช่ล่ะ
อู้
อุ้ยตาดีแต่บัดนี้
โอ้ย
เปลี่ยนกันเนาะ
เปลี่ยนกัน
เบิ่งบ่ดีบ่เห็นพี่น้องมันกำลังขึ้น
แม่นจ้ะ พี่อีก
อืมมืออื่นขาดว่าสิโพใบตองอยู่ดอก
แม่นอยู่
ถ้าพี่น้องเพิ่นบ่เก็บเอาก่อนเบิด
โอ้ยบ่เบิดบ่เบิดสองสามมันต้นนี่
เนาะ อู้นั่น
มึงแน่พุ่น
มึงแน่พี่น้อง
โอ้ย
หมายปลาน้องเมฆล่ะพี่น้องมื้อนี้
มึงแน่พี่น้อง
โอ้
นี่อีก ที่ยายเกตตาดีเด้พุ่น
อืม ฝนมาน้ำกลนบันสั่งหอมเนาะ
แม่นจ้ะ
สั่งหอมเกิดหลายมื้อแล้วบัดนี้น้องเมฆเกิดต่อพี่น้อง สิได้ลุ้นน้ำกันยาวๆอยู่ดอกบัดนี้สี่มื้อบ่แน่ป้าบันบกขึ้นตามมาเนาะ
โอ้ยตามที่หลังอีก
อืมบันบกกระตกนะคือกันเด้อพี่น้องฝน คอยรอลุ้นกับคนส่องปลากับยายเกดไปเรื่อยๆพี่น้อง
อุ้ยขาปอยเหลี่ยม <laughs> บ่ได้เด้อข่อยเบิ่งเนี่ย
ขึ้นไหม โอ้ยมาป่านี่มีแต่ มึงแน่ขางามแม่งพี่น้องพูด้
อุ ย ขาอาดลาดเลยอุ้ยพี่เกือบ
แน่ เกือบเนาะ ต้องอยู่ใต้ใบตองพี่น้องมาท่านโพนั่น
กำลังทกขา
อืมต้องคอยไปคอยหา นี่
อุ้ยหนอ มาคักมาแหน่แท้
อืมเฮ็ดกำลังผลใบตอง เอาไปเร็วสิบ่เห็นเด้อพี่น้อง
แม่นจ้ะ
สีผลที่กลมกลืนกับใบตองใบไม้แห้ง บ่บานี่ นั่น ย่างบดีอันเบิ่งบดีย่างเหยียบเด้อพี่น้องนี่
เกือบ
อยู่ใต้ใบตอง
นี่ว่านั่น
อู้มีแต่ดอกงามๆเอาตัวนี้ก่อน
อืมแต่สะอ่อนคัก
แดงซี่แดงหน่อยล่ะพี่น้อง รสชาติหวานพี่น้อง
หวาน
กินติดใจเลยล่ะ
อุ้ย
นะ มีหลายหมาอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้สิไป
แม่นกันมาทางนี่หูจักอยู่
อืม
มึงแน่พี่
ปลาถนัด ไปสั่งหอมันไปแบบ
อุ้ย แบบ
ปิดตาไปเด้อพี่น้อง
แต่กระมานคือเก่า
ปลานั่นก็ยังหมานอยู่ เอ้าปลาถนัดหลุ่นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง
สองดอกยังว่า มื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อ
อืม มื้ออื่นนี่มันสิโปโปใบตองที่หาง่าย
บาน แม่นจ้ะ พี่
มื้อนี้พี่น้องเพิ่นก็เลาะเสียงคุยกันสนั่นป่าคือกันเด้อพี่น้อง ป่านั่นก็ยังหลงเหลือสายตาอยู่ มันเป็นเห็ดบ่ทันโผใบตองเนาะเบิ่งแน่พี่น้องเห็ดองค์นกเห็ดองค์นก
แม่น เฮ็ดองนก อุ้ย
องค์นกก็เกิดพี่น้องบ้านนี่
สิขึ้นนู่นผาเหลืองเด้อบัดนี้
เขาทาได้นี่
นั่นเฮ็ดผงแดงสิ
อ่าถ้าสีแดงซี่กำลังขึ้นไหม เอามาอีกไม้หนึ่งเขาทาเด้อพี่น้องเห็ดเห็ดองค์นกบ้านนี่
โอ้ยถุงมือกับใส่เลยบัดนี้
หาดีๆยายดุย
ไปเอาตัวผุนเนาะเฮ็ดองนก
ที่นึงองค์นก องค์นกก็เกิดเด้อพี่น้องบ้านนี่
สิได้น้ำหยังเนาะ
แดงซี่ก็เกิด โอ้
โอ้เขาท่าเขาท่า
เอาเอา นี่จุ่มหนึง
อุ้ย
เขาท่าเขาท่าบานนี่เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วสิเกิดหลายเห็ดอยู่ดอกบานนี่เห็ดองค์นกมาต่างแท้บานนี่
เอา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 
คือเกิดที่หัวปีแท้
จัก
มึงแน่พี่น้องคุณมีแต่จุ่มงาม
เห็นสามดอก
หาดีๆดูเอ้ยถ้าพี่เห็นสามดอก
พี่ อุ้ยดอกงามเด้
ไหนล่ะ
ดอกงาม
ดอกงามแห้ง
จัก
ว่าสิลงมาเบิ่งเห็ดผึ่งแดงซี่เด้อพี่น้องมันเคยเกิดแถวนี้มาเจอเห็ดองค์นกบาดนี้พ่อแล้วพี่น้อง
อุ้ย
องค์นก ดูดูพี่
ลุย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 ไปเอาทางไหนก่อน
พี่ยะเกตพี่ เอา เอาตัวนี้ก่อนจุ่มงามๆนี่
อืออืออือ
เอาเก็บเก็บเก็บ
หัวภาพเนี่ย
ขอภาพบ่
ขอภาพเนี่ย
ดอกบานเลย
เฮ้ย
บานงามอยู่
นี่แม่นบ่ดอกหนึงนี่
อืม เห็ดออกเทือแรกแต่เบิดละอุ้ยแม่นอีหลี
นั่น เอาภาพในพญายเหลี่ยม
แม่นอีหลี แม่นอีหลีพี่น้อง
อุ้ยจุ่มงามคัก
นั่นจุ่มหนึ่ง
ไอ้อุ้ย
นั่นดิ นั่นเห็ดองค์นก
ไปเอาบานแล้ว
องค์นกพี่น้อง
อุ้ย
ปลาน้องเมฆเฮ็ดต้นฤดูกาลผัดมีหอดเห็ดองค์นกเกิดพี่น้องเป็นตะเงิดแห้งบานี่
โอ้ยตังเงือตังงอเนาะ
โอ้ อืม
เปิดคลิปปลาน้องเมฆคนละ
ปลาน้องเมฆ
บอกแล้วเปิดคลิปออกอีหน่อยได้ยิน
โอ้ยพี่เกือบ
เอ้ยคอยไปแม่นเบิดไตใบตอง
เฮ้ย
แม่นมืดบอก
เมียนเบิดเคลียร์เคลียร์ พี่
หน่อยเอ้ยหน่อยเอ้ย ลุยอยู่นี่เด้อหน่อยเอ้ย
เห็นแต่คนถ่ายคลิป
โอ้ยมันมุนเอาเลยเด้อ
มึงนั่นเด็ดดอกนึงแม่นบ่
เมียนจูมัน
แม่นจูมันนั่น
เดี๋ยวมึง
เอาเห็ดองค์นกพี่น้อง
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
อ่ะมีแต่จูมงาม
จูหมกใหญ่ซ้ำแถมอยู่
หาดีๆหาเห็ดมาพอกันทางนี้กับมันเพราะทางนี้บาดนี้
จูมหน่อยมั้ง
มาพอได้น้อยเด้อ
อืม มีพวกเราสามคนแล้วลงมาเป็นบาลงมานี่บ่คิดว่าที่พ่อเฮ็ดพี่น้องจักดอกอีกเกทั้งนั้น
นี่มีท้องดอก
อุ้ยถึงแน่พี่น้องถึงแน่บาดนี้
งามแม่ง
เอา
เชียบ่ อุ้ยอุ้ยเอาผ้าไปแน่ไว้งามแม่ง
งามแห้งบ่แนมไปหนากระพ่อบาดนี้
เนี่ยไปหนากับพ่อ
เอาเฮ็ดองนกพี่น้องตองเนิ่นๆแม่นเบิดปุ้ย
อุ้ย
ลักออกแต่ย่ำไหนบาดนี้
ออกตอนไหนล่ะ
อืมจนได้บานเพอเลอเพเลเลยพี่น้องคุณ
อุ้ย
เอาก่อน
เอาควันเลย
อืมเอาก่อนเอาก่อน
โอ้ยจนมุนเหมือด
อืม
อุ้ยยังงามอยู่เด้อนี่
หาดีๆใส่ละตะพด
บ่หูน้ำลายเฮ้ยเราเก็บเห็ดคือกันละ
เก็บเห็ดที่นั่นอืมดักเก็บเห็ดได้เพิ่นนี่เอาพี่น้องมื้อนี้
คือเก็บเห็ด มันแล้วมันแล้ว
เห็ดองค์นกเอาไปมาที่เต็มตาเด้อบาดนี่
ปาดพี่น้อง
เอาพี่น้องท่านใดที่หูไม้ของเห็ดองค์นกตามหาด่วนพี่น้ององค์นกเกิดแต่หัวปี
ตามจักหน่อย
เห็ดบดดิน
เอามีหอดเห็ดบดดินบาดนี่เอาจะเกตพอหอดเห็ดบดดินพี่น้องมีหอดเห็ดบดดินพี่น้อง
เอาขึ้นมังโน่นมังหันนี่เนาะ
อืม
เออนู่น
รอทั่วๆรอทั่วๆ
โอ้ยงามแม่งงามแม่งโอ้ยขา
หมันทั้งแดงซี่หมันทั้งเห็ดองค์นกบาดนี่
โอ้ย
แดงซี่
ป๋าขอให้เผิงขะไลคือพ่อลุงใครอยู่เนาะ
โอ้ยลุงทั้งปุ่นเพิ่นหมันผึ่งใหญ่ผึ่งแดงใหญ่แดงขาลาย แดงซี่พี่น้อง
เปาะดอกหนึ่งอยู่คืออยู่บ่มีหมู่เนาะ
อืมอยู่โดดเดียวเลยเพิ่นนี่
แม่น
อีกจุ่มนึงพี่น้อง
อืมเนาะ โอ
แต่เกิดว่าท่านห้ลายเนาะ
ย ขาแมนกำลังเริ่ม
นี่เด้จุ่มนึงยายเกด
ไทย
นี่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  เกียร์ถือได้พี่
ว้า
นั่น
อุ้ยมันกำลัง
มันกำลัง
อืม
เอาตัวนี้แดงซี่พี่น้อง
แดงซี่จ้าตัวนี้
เกิดอย่างละเล็กละหน่อยเนาะ
แมน
มันกำลังเริ่ม อ่ะพี่น้องหลังจากฝนตกมาอุณหภูมิได้ที่เชื้อราในดินตอนนี้เดินเต็มเลยเด้อพี่น้องนะ นี่หล่นน้ำกันอีกสามสี่หมื่นแล้วพี่น้อง เป็นเสือล่าของเสือเฮ็ดล่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะเป็นเฮ็ดหยัง อ๋อพี่น้องสำหรับคลิปเสาร์วันที่หนึ่งพฤษภาคมมื้อแรกของเดือนพฤษภาพี่น้อง หมายที่มาป่าหนองเม็กเด้อพี่น้องมื้อนี้ พากันมาลองเบิง เห็นพี่น้องเพิ่นเก็บได้เมื่อวานนี่เป็นเฮ็ดแดงซี่ล่ะพี่น้อง ก็เลยมาตามเบิงกะมานอยู่พี่น้อง ถือว่าเกิดหลายเติบอยู่เนาะยายเกด
แม่นจ้า
แต่มันยังเป็นดอกหน่อยพี่น้องยังบ่ทันผลใบตองปานใดยอดใดยอดมันก็ถือว่ามันอยู่แต่ฟุกเด้อพี่น้อง
อืม <laughs>
ฟุก บ่น่าเชื่อนั่น
เฮ็ดอุ้มนก
อืมเฮ็ดองค์นกเกิดต้นฤดูกาลพี่น้องมีแต่จุ่มงามๆพุ่น เอาแดงซี่ก็มีแต่จุ่มงามๆคือกันพี่น้องได้ยอดมันมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง อืมอยู่ป่าหนองเม็กก็ถือว่ามันอยู่
โอ้ยมันแล้วเนาะคันดอกใหญ่
อืม ถ้าเป็นดอกใหญ่นี่เกือบเต็มตาเอ้าโทรศัพท์เป็นอย่างน้อพี่น้องบ้าน
เกือบเต็มหมดเลยนี่ แม่น
อากาศร้อน เอายอดได้ยอดมันก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องหลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็พากันย่างไต่แมงจักจันจนดึก เก็บเอาแห้งพักผ่อนไว้ลุยมือต่อไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำที่ชม คอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านยายเกดเฮา
สวัสดีค่ะจังคอยรอลุ้นนำคนส่องป่ากับยายเกดใหม่เด้อจ้าว่ามื้ออื่นเราสิได้สิหมานคือมื้อนี้บ่จ้า
อ่ะคอยรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่มืออื่นพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งกับพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง ยอดได้ยอดหมานปุ้ยสะออนเฮ็ดอกนกนี่ล่ะพี่น้องโอ้
สะอ่อนยังวะ ทางออกบ่หลายเนาะ
อืมมันออกออกบ่หลายมันกำลังเริ่มล่ะพี่น้อง คาดว่าหลังจากนี้ต่อไปกะ สิมีให้เก็บเรื่อยๆล่ะพี่น้องก็คอยรอลุ้นนำกันยาวๆพี่น้อง เอากลับบ้านก่อนพี่น้องสวัสดีครับ